สวัสดีครับ เราชายสี่นิวรีพอร์ต วันนี้ก็พบกับรายการแกล้งคน ไปดูเลย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับอ่าอาบังขายถั่วนะครับ ซึ่งเป็น signature ของเอ่อมมหาลัยเรา ถ้าขาดคนนี้ไปมหาลัยเราก็จะขาดสีสันนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่ามาอยู่ที่ประเทศเรานานแค่ไหนแล้วครับ
อินเดีย
แล้วคิดว่าจะอยู่อีกนานแค่ไหนครับ
ฮะ
เอ่อแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ เอาอะไรครับเอาอะไร
เอ่มแล้วเอ่อขายถั่วเนี่ยครับ มีกำไรแบบว่าคิดกำไรแล้วก็วางแผนการตลาดออนไลน์ยังไงบ้างครับ แล้วก็มีการวาง product แบบมีเรื่อง product หรือว่าแบบว่าวางที่จะขยายธุรกิจไปต่างประเทศอะไรไหมครับ
ประเทศอินเดียครับ
ขอบคุณครับ ไปกัน
เออขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าคิดไงเกี่ยวกับสถานการณ์รถติดในตอนนี้ครับ
รถติดในมอใช่ไหมคะ ก็ มันก็ดูวุ่นวายมากเลยค่ะ ก็ อยากให้รถน้อยลง ในการเข้ามาในมอ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนะครับ ผมถ่ายรายการแกล้งนะครับ อยู่กล้องอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหมครับโบกมือให้หน่อยครับ สวัสดีครับ ผมบูมชัยสี่นิวรีพอร์ตวันนี้เราจะมาถามสถานการณ์นะครับว่าเราจะแก้ปัญหาสถานการณ์รถติดได้อย่างไร
นะครับสำหรับผมในการแก้ปัญหารถติดนั้น อันนี้เราติดตลกได้ไหมในการแก้สถานรถติดนั้นง่ายๆเลยนะครับ การที่เราเป็นทำเป็นไฟเขียวตลอดทาง แต่ก็ไม่ได้ มันจะขัดกับเอ่อมันจะทำให้เดินทางได้ยากลำบาก แล้วก็ไม่เป็นไอ้นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ผมมาจากรายการชายสี่รีพอร์ตนะครับ ก็อยากถามพวกพี่ว่าพวกพี่คิดไงกับมหาลัยตอนนี้ครับ
เอ่อ คิดว่า <laughs> คำพี่อะไร เอ่อคิดว่า
แล้วนี่คืออะไรไม่
ใช่ไหม
เอ่อก็ มึงหยุดขำก่อนกูตอบไม่ได้ก็
ตอบแล้วคิดว่าสาวสาวเยอะดีครับ
ก็
อันนี้จริงจังปะเนี่ย
จริงจัง
จริงจังครับ
จริงจังอยู่
จริงจังครับสามสองหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคครับ
ก็ดีครับดีใช่ครับก็ สบายสบายชิวๆคนไม่เยอะมาก ครับก็ มึงเอาให้มันแคบดิ ไม่ใช่มุมแคบหมายถึงคำถามมึงไอ้แคบ
โอเคสวัสดีครับผมบูมชายสี่รีพอร์ตนิวนะครับผมตอนนี้เรามีคำถามมาถามพวกพี่ๆนะครับว่า โอเค เอาใหม่นะเอาใหม่นะครับผมบูมนิวรีพอร์ตนะครับก็
มึงพูดให้มันต่อเนื่องดิบูม
เฮ้ยกูก็พูดดีแล้วอ่ะ เออ อะไรอ่ะ แล้วผมบูมนิวรีพอร์ตนะครับนี้เรามีคำถามนะว่าเราจะจัดจัดการวิธีวัยรุ่นหัวร้อนยังไงได้บ้างครับ
เฮ้ยบูมน้ำเสียงไม่ใช่
อะไรอ่ะ สวัสดีครับผมมีคำถามมาถามพวกพี่ๆนะครับว่าเราจะจัดการกับวัยรุ่นหัวร้อนได้ยังไงครับ
เดินหนีค่ะ
ครับผมแล้วเรามีวิธีแบบว่า
เอ้าบูมมึงลืมเปิดไหม
ไอ้ แล้วมึงไม่บอกกูอ่ะเฮ้ย
ยังไงเฮ้ยยังไงวะ
เอาไงกู
เออพี่คิดว่าเราสามารถแก้ปัญหาการพูดติดอ่างได้ยังไงครับ
แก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 ได้ครับ
อ๋อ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 ครับพี่พี่คิดว่ายังไงครับ
พี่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 ก็ได้ได้ครับ
อ๋อครับ ได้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 เลยครับขอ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 บคุณมากครับพี่
ไม่
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรจริงๆ
ไม่เป็นไรครับ
อยู่ๆก็มา
นี่เหรอ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ผู้กำกับมาสั่งคัดเลย
นักแสดงห้องเร็ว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 
เธอเธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ
อะไรครับ
เธอทิ้งเราไปทำไมอ่ะ เมื่อวานเรายังคุยด้วยกันอยู่เลยอ่ะ
อะไรครับ
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยเด็กสองเด็กสอง
กล้อง speed นะ
ขยับมาหน่อยเนี่ยเนี่ย
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไหนความรักของเราอ่ะ
มันคงเป็นไปไม่ได้อ่ะมันมันคงเป็นไปไม่ได้อ่ะ
ขยับมาหน่อยเนี่ยเนี่ย
เขาเศร้านะเธอ
เธอไปหาคนที่ดีกว่าเธอ
จะไปเลย
จะไปเลย
ครับครับ
ครับ
พี่ครับเดี๋ยวผมผมถ่ายรายการแกล้ง
ถ่ายรายการแกล้ง
นะครับกล้องอยู่ตรงนู้นนะครับผมให้กล้องหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
เร็ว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 บูมบูมบูม
เนี่ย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 
ทำไมเธอทิ้งเราอ่ะ เมื่อคืนเรายังโทรคุยกันอยู่เลยอ่ะ
เรา เราเราดีไม่พออ่ะ
โอเค
เธอไปเจอคนที่ดีเถอะนะ
คัดคัดเดี๋ยวกล้องกล้อง speed
เราปิดนะ
กล้อง speed and action
ทำไมเธอทำแบบเนี้ย เราไม่เข้าใจเลยอ่ะเมื่อวานเรายังคุยกันอยู่เลยเธอ ทำไมเธอบอกเลิกเราอย่างเงี้ย เราไม่เข้าใจทำไมเธอทำอย่างนี้กับเราได้ไงอ่ะขอร้องล่ะไม่ล่ะเธอ ไม่ ขอร้อง ไม่ไม่อย่าเลิกกับเขาเลย ขัดยังอ่ะ
คัดคัด โอเคครับ action
เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะทำไมมาแย่งยุ่งกับแฟนเราอย่างเงี้ย
เราเป็น กิ๊ก
เฮ้ยเกินไป
ที่รักขอโทษทีแบบเราชอบเขา
นาย เธอเธอทำกับเขาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ขอโทษ
เฮ้ยเธอ
เราเราชอบคนใส่แว่น
ทำไมเธอทำอย่างนี้กับเขาอ่ะ ไม่ได้นะเธอไม่ได้เธอ ทำไม โอ้
ครับอยู่กับผมบูม ชัยสี่รีพอร์ตนะครับผมตอนนี้เราจะมาถามพวกพี่ๆกันนะครับว่าเรามีวิธีการจัดการยังไงกับวัยรุ่นหัวร้อนได้บ้างครับ
ก็ทำตัวนิ่งๆค่ะเขาจะหัวร้อนก็ให้หัวร้อนไปแล้วก็ไม่ตอบโต้ค่ะ
แป๊บนึง ฮัลโหล เออกูสัมภาษณ์งานอยู่ เออเออ เออโอเค โอเคเอาใหม่ครับ โอเคเอาใหม่นะ โอเคครับเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาวัยรุ่นหัวร้อนได้ยังไงบ้างครับ
ก็คือไม่ต้องตอบโต้อะไรไปแล้วก็อยู่ในที่ของเราอยู่นิ่งๆไปเขาจะหัวร้อนก็ให้เขาหัวร้อนไปเลย
ฮัลโหล มึงโทรมาอะไรเนี่ย มึงเออ เดี๋ยวงาน ไม่ไอ้เหี้ยกูเข้าใจแต่มึงกูสัมภาษณ์งานอยู่มึงเข้าใจปะ เออ เออ โอเคเอาใหม่นะครับ take take สามโอเค เรามีวิธีการจัดการกับวัยรุ่นหัวร้อนได้ยังไงบ้างครับผม
ก็อยู่นิ่งๆค่ะไม่ต้องไปอะไรกับเขาปล่อยให้เขาแบบหัวร้อนไป
ฮัลโหล
มีวิธีแก้ไขกับปัญหาเด็กหัวร้อนยังไงบ้างคะ ตบมาเลยค่ะ ก็สำหรับสำหรับ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ปิดแล้ว
เร็วๆเร็วๆนักเรียนพร้อมแล้วเร็วๆ เอา action เลย action เลย
Speed and action
เจนทำไมเธอไม่คืนตังค์เราตั้งแต่ตอนป .สาม แล้วอะ
เอาไม่คืนตังค์เหรอเนี่ย
ทำไมอะเจน มันตั้งห้าสิบบาทอะเจนตอนนั้นเราอดขนมไปนานมากเลยนะเจน โอ้โหเจนตอนนั้นคือเราแบบไม่ได้กินข้าวตัวผอมเลยอะตัวผอมซีดเลยตอนนั้นอะ
ก็ตอนนี้ดีแล้วนี่
ก็จริงแหละ
เจนมากันนุ่นกับโบนะปะเนี่ย
เนี่ยแล้วเพื่อนเธอนายสมชายน่ะทำไมทำไมตอนนั้นสมชายก็แกล้งเราทำไมเธอไม่ห้ามเลยอ่ะ
เราเราขอโทษได้ไหม
สมชายตอนนั้นคือแบบเราทรมานมากเลยนะที่แกแกล้งเราอ่ะ
เราขอโทษ
ไม่คือแบบไม่นะ
ไม่ได้ไหมอ่ะเราขอโทษนะ
ไม่
สมชายขอโทษ
เราไม่ยอมอ่ะสมชายต้องมีอะไรให้เราแล้วล่ะตอนเนี้ย
แล้วเราให้น้ำขวดนึง
อ๋อกำลังหิวพอดีเลยอ่ะขอบคุณนะ โอเคครับมาจากรายการแกล้งนะครับกล้องเฉลยไปทางนู้นครับ
กล้องอยู่นู่นนะครับมองเห็นไหมครับ ตรงนั้นนะฮะตรงนั้นนะฮะ ที่โบกมืออยู่ครับเห็นไหมครับโบกมือให้กล้องหน่อยครับโบกมือให้กล้องหน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับขอโทษด้วยนะครับ
เธอเราก็คบกันมานานแล้วนะมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ตลก
take สอง take
มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะขอเธอแต่งงานน่ะ ได้ยินไหมหัวใจฉัน เราจะดูแลเธอนะเจนแล้วก็เราจะเป็นแฟนที่ดีนะเจน ขอบคุณมากเจนครับผม
ผ่านไหม เดี๋ยว อ่าขอโทษครับเดี๋ยวขอ ไอ จี ไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้ส่งคลิปอะไรเงี้ยให้ดู
ไอจีหนู K X M M แล้วก็ S I R A แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร underscore
ของหนู W X R I S แล้วก็ underscore N
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับก็จบไปแล้วกับสำหรับรายการแกล้งของเรานะครับผมก็ ครั้งแรกก็จะเก่งๆหน่อยนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว
ก่อนไปก็อย่าลืมกด
ไลค์
Subscribe
และกดปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ
บาย สามสองหนึ่งเฮ้พร้อมกันดีกว่า
สามสองหนึ่ง
เฮ้
เอา สามสองหนึ่งเฮ้
เฮ้
เราต้องพูด